ฉันเองคนนี้ นี่ฉันเองคนเดิมที่ยังรักเธอ
สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
ว่านานแค่ไหน นี่ฉันเอง คนนี้ นี่ฉันเองที่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไลฟ์สดอยู่ที่สมเด็จง่วนเชียง สาขาสามแยกโนนหันนะคะ ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ได้ยินชัดกันทุกคนไหมคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ
ฉันไม่รู้เธอจะพลั้งหรือขยับมันทิ้งไปแทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะได้อ่านมันหรือไม่ที่กลัวยิ่งกว่านั้นแต่ก็ยังจะฝืนใจคือกลัวถ้าอ่านแล้วจำไม่ได้ว่าฉันคือใครสวัสดีนะยังสบายดีหรือเปล่าจะได้ยินข่าวคราวก็ตอนที่เพื่อนเธอบอกกล่าวฉันฝากจดหมายนี้ผ่านเพื่อนของเธอไปอย่าเพิ่งตกใจจะเล่าให้ฟังว่าฉันเป็นใคร
สวัสดีทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะเรามาไลฟ์สดกับโปรโมชั่นออกรถ
วันนั้นวันวาเลนไทน์เธอได้ดอกไม้จนเต็ม
แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ
พอเธอส่งมาฉันเอาแต่ยืนแข็งทื่อฉันยิ้มและจากไปเลยไม่ได้ให้ดอกไม้ในมือฉันเก็บมันใส่สมุดทับมันมาหลายปีจนแห้งติดกระดาษและเอาใส่จดหมายไปด้วยถึงบางไปมันอาจจะหลุดแต่อย่างน้อยในที่สุดมันก็ถึงมือเธอคนที่ฉันรัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เจอกับผู้จัดการตุ๋มนะคะ หรือว่าพี่ตุ๋มนะคะ สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกนนหานค่ะ กับโปรโมชั่นนะคะ ดาว แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ขับฟรี หก เดือน ผ่อนเกิน สิบสอง เดือน รับประกันรับซื้อคืน ไม่ติดเครดิต ไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ กับธนาสมเด็จง่วนเชียงทั้ง สิบหก สาขาร่วมกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ มีให้กับแฟนๆของสมเด็จง่วนเชียงทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อรถได้นะคะ ดาวเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ จัดได้ทั่วประเทศและก็ส่งฟรีทั่วไทยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถสวยๆนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ กับโปรโมชั่น นี้นะคะ สามารถให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวพี่ตุ๋มจะโทรติดต่อกลับไปนะคะ หรือว่าวันนี้มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับการเช่าซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง หรือว่ามีเงื่อนไขมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ที่จะได้โปรโมชั่นนี้สามารถพิมพ์มาสอบถามพี่ตุ๋มได้เลยนะคะ ในขณะที่ไลฟ์สด เดี๋ยวจะตอบคำถามให้ไปด้วยนะคะ และก็เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รถสวยๆนะคะ ทุกคันนะคะที่อยู่ในเต็นท์นะคะ หรือว่าอยู่ที่สาขานะคะ ดาวเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท จัดได้ทั่วประเทศนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ รถสวยๆปีใหม่ๆ สภาพป้ายแดงนะคะ การันตีเรื่องรถหน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนนะคะ รับประกันนะคะ ใครที่สนใจก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลย วันนี้กับโปรโมชั่นดีๆนะคะ สนใจอยากได้รถแจ้งได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรก็สามารถเช่าซื้อได้ กรณีเพื่อนๆที่อยู่ต่างพื้นที่นะคะ จะเรียกว่าลูกค้าออนไลน์ ลูกค้าออนไลน์ดูรถจากที่ไหนบ้าง ก็ดูจากตอนนี้ค่ะ ก็คือไลฟ์สดนะคะ อยู่ที่เพจหจก.สมเด็จง่วนเชียง หรือว่านะคะ ให้เบอร์โทรศัพท์มาแล้ว แต่ละสาขาก็จะติดต่อกลับไปอย่างวันนี้นะคะ พี่ตุ๋มสาขาสามแยกโนนหันอยู่ที่บ้านหันตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็จะโทรติดต่อไปในส่วนของรถดูได้สองเส้นทางค่ะสองช่องทางค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ ทางไลน์หรือว่าสองนะคะ ทางเฟซเดี๋ยวจะใช้ เฟซบุ๊ก ทักกลับขึ้นไป ก็วันนี้มีรถมาโชว์อยู่สามคันนะคะ คันแรกสวยๆกันไปเลยนะคะ Isuzu D-Max Highlander นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นตัว All New Blue Power รถปี หกสอง สีขาว ใครที่สนใจก็ดูรถชมรถกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้จริงๆนะคะ หรือว่าสนใจจริงๆ ให้เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัด ส่วนเพื่อนๆ หรือว่าลูกค้าออนไลน์ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่พร้อมนะคะ อยากจะสอบถามก็พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ เสร็จจากไลฟ์พี่ตุ๋มจะทักนะคะ ใช้ Facebook สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหันทักติดต่อกลับไป โอเค เดี๋ยวให้น้องเหมียวนะคะ พาดูรถเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคันแรกนะคะเป็น D-Max All New นะคะ Highlander เนาะเป็นตัว Z นะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซี ซี ปี หกหนึ่ง นะคะ คันนี้เข้าร่วมโครงการนะคะ ผ่อนเกิน สิบสอง งวดนะคะ ทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะ คันนี้นะคะ ขับฟรี หก เดือนเนาะใช้เงินออกรถ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ขับฟรี หก เดือนนะคะ ผ่อนเกิน สิบสอง งวดนะคะ ทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับคุณปรียานะคะ สนใจ โอเคค่ะ พิมพ์เบอร์โทรมาได้เลยนะคะ พิมพ์เบอร์โทรเข้ามาได้เลยเนาะ คันนี้นะคะ ข้างในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเนาะสวยๆเลยนะคะ ย้ำว่าใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นนะคะ สวยมากเลยนะคะคันนี้เนาะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้รถไปใช้งานนะคะ พิมพ์เบอร์เข้ามาเลยนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทมือเนาะ สตาร์ทมืออยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ บังคับเครื่องเสียงอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ ใช้เงินย้ำว่าใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ขับฟรีหกเดือนนะคะ ขับฟรีหกเดือน ผ่อนเกินสิบสองงวดนะคะ ทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะ ผ่อนเกินสิบสองงวดนะคะ ทางห้างเรารับซื้อคืนเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รถคันนี้นะคะเป็น D-Max All New เนาะ Highlander เนาะปีหกหนึ่งนะคะ ย้ำว่าปีหกหนึ่งเนาะ ล้อเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กยางใหม่เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ สีขาวนะคะ สีขาวสวยมากเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นนะคะ ขับฟรีหกเดือนนะคะ ขับฟรีหกเดือนกันไปเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว แซด เนาะ ขับฟรีหกเดือน ผ่อนเกินสิบสองงวดนะคะ ทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะ ผ่อนเกินสิบสองงวด ทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ พิมพ์เบอร์โทรมาเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถอะไรรุ่นอะไรนะคะ ฝากเบอร์โทรมาเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งรูปรถให้ดูเนาะ นี่นะคะ สวยนะคะ สวยมากเลย ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ คุณจิตอาคุณจิตใจอาสาเนาะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยมากเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเองนะคะขับฟรีหกเดือนนะคะขับฟรีหกเดือน ผ่อนเกินสิบสองงวดนะคะ ทางห้างเรารับซื้อคืนด้วยนะคะ ไม่มีที่ไหนรับซื้อคืนนะคะ ผ่อนเกิน ผ่อนไปแล้วสิบสองงวดนะคะ ผ่อนต่อไม่ไหวนะคะ หรือว่าอยากได้คันใหม่นะคะนำกลับมาหาเราเลยนะคะ เรารับซื้อคืนนะคะ ไม่มีที่ไหนกล้าทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยเนาะ สีขาวสีสวยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็พิมพ์เบอร์โทรเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับเนาะ คุณปียาเนาะฝากเบอร์โทรมาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับเนาะ สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ คันนี้เนาะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ขับฟรี หก เดือนนะคะ ขับฟรี หก เดือน ผ่อนเกิน สิบสอง งวดนะคะ ทางห้างรอรับซื้อคืนนะคะ ผ่อนไปแล้ว สิบสอง งวดนะคะ อยากได้คันใหม่ผ่อนต่อไม่ไหวนะคะ นำกลับมาให้เรานะคะ นำกลับมาหาเรานะคะ ทางห้างรอรับซื้อคืนเนาะ
สำหรับคันนี้นะคะดูกันไปแล้วเนาะ Isuzu D-Max All New นะคะ Highlander Cab Z นะคะ หนึ่งจุดเก้า ซี ซี รถปี หกหนึ่ง นะคะ ความพิเศษนะคะ ออปชันของรถก็คือในส่วนของระบบกุญแจนะคะ กุญแจเป็นระบบอ่า Smart Entry นะคะ แล้วก็เวลาสตาร์ทมีปุ่ม Push Start นะคะ เราไม่ต้องมีกุญแจไปไขอยู่ตรงพวงมาลัยเนาะ ตัวนี้จะเป็นความพิเศษนะคะ ความออปชันของรถ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มสวยมากๆเลยนะคะ ตัดกับภายในสีดำนะคะ เครื่องเสียงเป็นอ่า ดี วี ดี นะคะ มีจอแล้วก็ระบบความปลอดภัยเกี่ยวกับ กล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้มีจอแล้วก็มีกล้องมองหลัง บังคับเครื่องเสียงได้ตรงพวงมาลัย ลืมดูว่าอ่ะแล้วก็ว่ามันกี่ speed เนาะ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ น่าจะเป็นหก speed นะคะ ระบบเกียร์ธรรมดาหก speed คันนี้สวยๆเลยนะคะ รถปีใหม่ๆเลย รถปีหกหนึ่ง ใช้เงินดาวเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท แล้วก็ขับฟรีกันไปเลยค่ะ ถึงหกเดือนแถมประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะคะ การันตีหน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนอยู่ที่จังหวัดก็อยู่ที่จังหวัดอะไรก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ คุณพี่ปรียาพรรอรับโทรศัพท์ด้วยเนาะ คุณวัฒนะ สอบถามว่าดาวแปดร้อยแปดสิบแปดบาทผ่อนเดือนละเท่าไหร่ครับ ค่างวดขึ้นอยู่กับรถคันที่เลือกนะคะ ถ้าอย่างเป็นคันนี้นะคะ ค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด บาทนะคะ ขับฟรีกันไปเลยค่ะถึงหกเดือนนะคะ แล้วก็แถมฟรีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่ง จัดเข้าธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรก็สามารถเช่าซื้อรถได้ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถแคปไว้ได้เลยนะคะ แคปไว้ได้เลย แล้วก็รอรับโทรศัพท์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ให้เบอร์โทรศัพท์มา คันแรกนะคะ ผ่านไปแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเหมียว พาไปดูคันที่สองเนาะ คันที่สองเป็น Toyota Vigo Champ เชิญเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคันที่สองนะคะ รถเรามีเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีโชว์กันแค่สามคันนะคะ เอาไปไหนหมดแล้วเหลืออยู่สิบเอ็ด <laughs> โอเคค่ะ รถเรามีเยอะมากนะคะ ทุกรุ่นทุกคันในร้านนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าทุกรุ่นทุกคันในร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีโว อีซูซูนะคะ มิตซูนิสสันนะคะ ก็ใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาททุกคันเลยนะคะ เรามาคันที่สองกันเลยนะคะ คันที่สองนะคะ เป็น Toyota Vigo Champ นะคะ Toyota Vigo Champ Smart Cab G นะคะ สองจุดห้า ซี ซี นะคะ สองจุดห้า ซี ซี ปีห้าแปดนะคะ คันนี้นะคะ ปีห้าแปดเนาะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ขับฟรีหกเดือนนะคะ ขับฟรีหกเดือนนะคะ ผ่อนเกินสิบสองงวดนะคะ ทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะ ผ่อนเกินสิบสองงวดเนาะ ทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะ คันนี้นะคะ สวยนะคะ ใช้เงินออกรถก็น้อยนะคะ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ขับฟรีหกเดือนด้วยนะคะ งวดก็ถูกนะคะ คันนี้เนาะ เดี๋ยวพา เดินดูนะคะ เป็นรถปีห้าแปดนะคะ เป็นตัว G เป็นตัวท็อปเนาะ คุณวัฒนะนะคะ ฝากเบอร์โทรเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สด เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะคะ ฝากเบอร์โทรมาเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวเราติดต่อกลับนะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัว G เนาะ ตัวท็อปนะคะ สวยๆนะคะ ข้างในก็จะเป็นโทนสีครีมนะคะ สีครีมสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ ค่างวดอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาทนะคะ ค่างวดอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาทเองนะคะ คันนี้นะคะ ขับฟรีหกเดือนนะคะ ย้ำว่าขับฟรีหกเดือนใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเนาะ สวยมากเลยนะคะ เครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็บลูทูธได้นะคะ บังคับเครื่องเสียงอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ คุณสมชายนะคะ สนใจ สนใจพิมพ์เบอร์โทรมาเลยนะคะ สนใจพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาในไลฟ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะคะ คันนี้เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทาควนบุรีเนาะ เป็นสีเทาควนบุรีสวยมากเลยนะคะ ล้อเป็นล้อแม็กนะคะ นี่นะคะตัว G ย้ำว่าใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นนะคะ ขับฟรีหกเดือนนะคะแถมฟรีๆไปเลยขับฟรีหกเดือนนะคะผ่อนเกินสิบสองงวดนะคะทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะ ผ่อนเกินสิบสองงวดเนาะทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะ นี่นะคะใช้เงินออกรถน้อยมากนะคะแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ ค่างวดก็ถูกนะคะ ค่างวดเพียงแค่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาทเท่านั้น เองนะคะ นี่นะคะใหม่มากเลยนะคะคันนี้เป็น Vigo Champ Smart Cab G นะคะ สองจุดห้า ซี ซี เนาะปีห้าแปดนะคะคันนี้ ใครที่สนใจก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะคุณสมชายฝากเบอร์โทรมาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะคะ เป็นสีเทาควนบุหรี่สวยๆเลยนะคะ รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเราก็มีนะคะรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเราก็มีเนาะ อยากได้รถอะไรรุ่นอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่า พูดคุยกันได้นะคะลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดไหนทำอาชีพอะไรนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะตอบในไลฟ์เลยเนาะ สวยมากเลยนะคะโปรโมชั่นนี้นะคะเราร่วมกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะ นี่เนาะ คันนี้เป็นคันที่สองนะคะที่เอามาโชว์นะคะคันนี้เป็นคันที่สองนะคะ เป็น Vigo Champ Smart Cab G นะคะ สองจุดห้า ซี ซี นะคะปีห้าแปดนะคะใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเนาะค่ะฟรีหกเดือนนะคะขับฟรีหกเดือนกันเลยนะคะขับฟรีหกเดือนผ่อนเกินสิบสองงวดนะคะ ทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะผ่อนเกินสิบสองงวด ทางห้างเรารับซื้อคืนเนาะ สำหรับใครนะคะที่อยู่ใกล้ๆนะคะก็เข้ามาหาเราได้เลยนะคะเราอยู่ที่สาขาสามแยกโนนหันนะคะตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ใกล้ๆก็เข้ามาหาเราได้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างพื้นที่นะคะไม่สะดวกมาหาเรานะคะก็ฝากเบอร์โทรไว้ในไลฟ์เลยนะคะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับเนาะอยู่ต่างพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์เราได้เหมือนกันนะคะเราขายทั่วประเทศเนาะ ดูคันที่สองกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูคันที่สามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันที่สามกันเลยนะคะ โอเค คันที่สามนะคะ คันที่สามเป็น Toyota Revo นะคะ เป็น Revo Smart Cab J เป็น J Plus นะคะ คันนี้ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซี ซี นะคะ ปี หกสอง นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี หกสอง เนาะ เป็นตัว J Plus นะคะ คันนี้เป็น J ไฟฟ้านะคะ เป็นรถยนต์ปี หกสอง นะคะ คันนี้นะคะ ก็ใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาดูข้างในนะคะ สวยมากเลยนะคะ คัน คันนี้ก็จะเป็นล้อกระทะเนาะ ข้างในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นโทนสีดำสวยๆนะคะ คันนี้ เป็นโทนสีดำสีสวยเลยนะคะนี่นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเองนะคะ มาเอาไปขับนะคะ มาเอาไปขับเลยนะคะ ขับฟรี หก เดือนนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์คันนี้นะคะ นี่นะคะ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์ใช้งานน้อยมากเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สนใจก็พิมพ์เบอร์โทรเข้ามาเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาเลยนะคะโอเค ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง กิโลเท่านั้นนะคะ วิ่งน้อยมากเลยนะคะ ใช้งานแค่นี้เองนะคะ ใช้งานน้อยมากนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง กิโลนะคะ คันนี้นะคะ เป็นระบบหกเกียร์นะคะ ระบบหกเกียร์นะคะ คันนี้เนาะ ข้างในก็จะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะคะ เครื่องเสียงก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ คันนี้ ข้างในก็ยังใหม่เอี่ยมสะอาดนะคะ ใช้งานน้อยนะคะ วิ่งน้อยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้รถงวดถูกๆ ปีใหม่ๆนะคะ รีบฝากเบอร์โทรเลยนะคะ รีบพิมพ์เบอร์โทรเข้ามาเลยนะคะ รีบพิมพ์เบอร์โทรเข้ามาเลยเนาะ รถปีใหม่ๆนะคะ งวดถูกๆนะคะ งวดถูกมากนะคะรีบๆเลยนะคะ รีบๆเลยเนาะ รีบๆฝากเบอร์โทรเข้ามาเลยนะคะ คันนี้สวยเป็นสีเทาควนบุหรี่นะคะ สีเทาควนบุหรี่ สีนี้ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะคะ นี่สวยนะคะ สวยมากเลย ใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเองนะคะ ขับฟรี หก เดือนด้วยนะคะ ขับฟรี หก เดือนด้วยผ่อนเกิน สิบสอง งวด ทางห้างเราก็รับซื้อคืนอีกต่างหากนะคะ สำหรับใครนะคะ ที่คิดว่า หนึ่งปีแล้วนะคะ ผ่อนต่อไม่ไหวนะคะ หนึ่งปีแล้วผ่อนต่อไม่ไหวนะคะ เอากลับมาขายคืนให้เราได้เลยนะคะ เอากลับมาขายคืนให้เราได้นะคะ ทางห้างเรารับซื้อคืนนะคะ สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ มีใครอยากได้ไหมคะ อยากได้ก็รีบฝากเบอร์โทรเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแอมเนาะ ดีค่ะ ดีมากเลยนะคะ คันนี้ยิ่งสวยนะคะ คันนี้ยิ่งสวยมากเลยนะคะ สวยมากจริงๆนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ขับฟรี หก เดือนนะคะ ขับฟรีหก หกเดือน รถก็ใหม่นะคะ รถก็ใหม่ปี หกสอง นะคะ งวดก็ถูกนะคะ ดาวก็น้อยนะคะ ดาวก็น้อย งวดก็ถูก รถก็ปีใหม่นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจก็รีบๆพิมพ์เบอร์โทรเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูคันที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะพาไปข้างหน้ากันนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถอะไรอยากได้รถอะไร คันไหนนะคะที่เราไม่ได้เอามาโชว์วันนี้นะคะ ก็พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยว จะพาไปชมนะคะ
ดูรถไปแล้วนะคะถึงสามคันนะคะกับโปรโมชั่น ดาวแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะขับฟรีหกเดือน ผ่อนเกินสิบสองเดือนรับประกันนะคะรับซื้อคืนปิดบัญชีให้ไม่ติดเครดิตไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะสมเด็จง่วนเชียงร่วมกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะสามารถจัดได้ทั่วประเทศนะคะแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแถมฟรีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งหรือว่าประกันภัยรถยนต์ชั้นสองนะคะ สำหรับเบอร์โทรศัพท์ที่ให้มานะคะเสร็จจากไลฟ์รอรับได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ตุ๋มจะโทรติดต่อกลับไปแล้วก็คุณแอมใช่ไหมคะคุณแอมอักษรบอกว่า มีญาติออกมาแล้วสี่คันการันตีให้เนาะขอบพระคุณมากนะคะคุณแอมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะสมเด็จง่วนเชียงที่มอบให้กับคนไทยทั้งประเทศได้มีรถสวยๆนะคะมือสองไว้ใช้งานสภาพเกรด เอ นะคะ
คุณพรชัยนะคะ อีซูซุเครื่องยนต์ สองจุดห้า มีไหมมีนะคะ คุณพรชัยฝากเบอร์โทรเลยนะคะ คุณพรชัยฝากเบอร์โทรเลยเนาะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดูก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดูนะคะ คันนี้เครื่องสามพัน
เอาเหรอ
เดี๋ยวพาเดินไปดูนะคะ ของเดี๋ยวจะมีเป็นสีเทานะคะ คุณพรชัยนะคะ มีเป็นสีเทานะคะ นี่นะคะ จะมีเป็นคันนี้นะคะ เป็นสีนี้นะคะ คุณพรชัยนะคะ คันนี้นะคะเป็น D-Max All New นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ซี ซี นะคะ คันนี้เนาะ เป็นรถยนต์ปี ห้าแปด นะคะ คันนี้ ห้าแปดนี่แหละ นี่นะคะคันนี้เป็นตัว Z นะคะเป็นตัวท็อปนะคะคุณพรชัยอยู่ที่ไหนนะคะฝากเบอร์โทรเลยนะคะมีนะคะมี ฝากเบอร์โทรเลยเนาะคุณพรชัยเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะคะ คุณสมชายนะคะฝากเบอร์โทรเลยนะคะ
กลับมาแล้ว โอเค ดูรถกันไปแล้วนะคะคุณสมชายสอบถามมาว่ารีโวค่างวดเท่าไหร่ใช่ไหมคะคันที่สามใช่ไหมคะคุณสมชายถ้าเป็นคันที่สามเป็น Toyota Revo Smart Cab J ไฟฟ้านะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซีซี รถปี หกสอง เลขไมล์วิ่งได้น้อยมากนะคะเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะราคานะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทจัดไฟแนนซ์เข้าธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะค่างวด เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะแล้วก็แถมฟรีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็ขับฟรีกันไปเลยถึงหกเดือนนะคะสนใจก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะใช้เงินดาวน์น้อยนะคะจัดได้ทั่วประเทศส่งฟรีทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าออนไลน์ก็ให้เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมาได้เลยส่วนลูกค้าที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นชัยภูมิเพชรบูรณ์พิษณุโลกหนองบัวลำพูหรือว่าจังหวัดเลยสามารถเข้ามาหาพี่ตุ๋มได้เลยนะคะที่สาขานะคะอยู่ที่บ้านหันตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะมาดูรถสวยๆนะคะมา เลือกรถมาเอาโปรโมชั่นดีๆนะคะรถสภาพเกรด A นะคะรถปีใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้คุณพรชัยคุณพรชัยเสา เสาเกลียขอบพระคุณมากนะคะอยู่บุรีรัมย์นะคะแล้วก็คุณสมรนะคะคำเกิดนะคะให้เบอร์โทรศัพท์มาแล้วขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์นะคะพี่ตุ๋มโทรหาเลยรอรับโทรศัพท์พี่ตุ๋มด้วยเดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรศัพท์พี่ตุ๋มอีกครั้งนะคะศูนย์ หก สอง สี่ หก สาม แปด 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 เจ็ดนะคะติดต่อไปเบอร์นี้หรือว่ารอรับโทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ให้เบอร์โทรศัพท์มานะคะ นึกถึงรถยนต์มือสองนะคะสภาพเกรด A นะคะดาวน์น้อยเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทการันตีเรื่องรถนะคะหน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชน ดูรถไม่เป็นก็สามารถเช่าซื้อรถได้นะคะให้นึกถึงสมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหันวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนๆนะคะของสมเด็จง่วนเชียงทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ ติดตาม มนะคะ แล้วก็อีกครั้งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้องเหมียวฝากช่อง YouTube ของเราด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับ ลูกค้านะคะที่ท่านไหนนะคะ ที่อยากติดตามเรานะคะ ก็ขอฝากช่องนะคะ ช่อง YouTube นะคะ สมเด็จง่วนเชียงนะคะ สาขาสามแยกโนนหันนะคะ หรือว่าพิมพ์คำว่าสามแยกโนนหันนะคะ ก็ขึ้นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ก็จะมี ความเคลื่อนไหวของเราอยู่ในนั้นนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนรอรับโทรศัพท์พี่ตุ๋มได้เลย แล้วก็สามารถโทรเข้ามานะคะ เบอร์โทรศัพท์ของพี่ตุ๋ม ศูนย์ หก สอง สี่ หก สาม แปด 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 เจ็ด โทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ตรงนี้ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้อ่ะ สมเด็จง่วนเชียง รอยยิ้มสดใส บริการด้วยใจห่วงใยทุกคน ว่าไว้ด้วยคุณธรรม ตอกย้ำสิ่งดีๆคืนกำไรสู่สังคม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ